วาโอ้ยโอ้ยได้อีกอ้าวทำไมอ่ะชาบูชาบูชาบููขาดูหน้าดิงงดูหน้าดิมาไม่ต้องถามนะในซองมีเท่าไหร่อ่ะสี่เก้ยถ้ายิ่งดอกสื่อดีกว่าเพราอยากเห็น ดูน้นวีลยนะาสิดูหน้าตาภูมิใจภูมิใจดูเดอไปไหมถ่ายคลิปเนี่ย เซนเซอร์ที่ไรเนี่ยไม่ต้อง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 ไม่ต้อรไม่ต้องไม่เ้องไม่ต้องไม่ต้องไมาต้องไม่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 ต้อเไม่ต้อรไม่ต้อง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 ไม Eh, perut saya kawal, eh dekat paha. Eh, ya. Ah, ที่นี่เป็นของเธอ <laughs> <c oughs>